สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลและทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายแนวโน้มดวงชะตาของชาวราศีตุล ก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 24 กันยายน ถึงวันที่ 23 ตุลาคม ว่าในปี 2564 นี้นะคะ แนวโน้มการงาน การเงินและความรักเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจาก การงานกันก่อนนะคะ คุณได้ไพ่ ราชาถือดาบค่ะ ไพ่สองดาบค่ะ ปิดท้ายด้วยไพ่เดอะซันนะคะ ค่ะสองใบแรกนะคะ เป็นไพ่ดาบหมดเลยนะคะ ชาวราศีตุลบางท่านนะคะ ในปี 2564 นี้นะคะ จะรู้สึกว่า มีปัญหานะคะ อุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องการงานเข้ามาให้คุณต้องคิดต้องตัดสินใจนะคะ เรื่องนี้อาจเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคุณ บางท่านอาจจะรู้สึกว่ายังคิดไม่ออกตัดสินใจไม่ได้นะคะ แต่ในท้ายที่สุดแล้วนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ ในปี 2564 นี้ คุณได้ไพ่เดอะซันมาด้วยนะคะ ซึ่งเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย คุณน่าจะพบกับ คำตอบเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ หรือพบงานที่คุณถูกใจ แล้วก็ ทำให้คุณรู้สึกแฮปปี้นะคะ แล้วก็ ปัญหาที่คุณคิดว่าคุณตัดสินใจไม่ได้นะคะ สุดท้ายคำตอบก็จะเป็น คำตอบที่ดีนะคะ ถือว่าเป็นปีที่ดีอีกปีหนึ่งนะคะ ของชาวราศีตุลเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ ค่ะ เราจะมาทายกันสั้นๆก่อนนะคะ เดี๋ยวอาจจะมาเจาะรายละเอียดกันในคลิปรายเดือนต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเกี่ยวกับเรื่องการเงินของชาวราศีตุลนะคะ ชาวราศีตุลได้ไพ่ The World ค่ะ The Empress นะคะ แล้วก็ไพ่ The Lover นะคะ การเงินของคุณในปี 2564 ชาวราศีตุลเหมือนจะโชคดีนะคะ เพราะว่าไพ่ของคุณเนี่ย เป็นไพ่ที่ดีทุกใบเลยนะคะ รู้สึกว่า The Empress เนี่ยเป็นไพ่ที่ คุณรู้สึกอุดมสมบูรณ์อะคุณไม่ได้ลำบากเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ คุณอาจจะได้เงินจากต่างประเทศนะคะ หรือว่าได้จากคู่รักนะคะ ชาวราศีตุลบางท่านนะคะ เหมือนกับว่ามีคู่รักอุปถัมภ์อยู่คุณไม่ได้ลำบากนะคะ ในเรื่องการเงินนะคะ ในปี 2564 ก็ยังเป็นปีที่ดีๆของคุณนะคะสำหรับเกี่ยวกับเรื่องการเงินของชาวราศีตุลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ คุณได้ไพ่ The Emperor ค่ะ ค่ะ ไพ่สี่ไม้เท้าค่ะ ไพ่เดทค่ะ ค่ะ ในปี 2564 นะคะ หลายๆท่านนะคะ บางท่านอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องความรักของคุณ ปีนี้คุณจะตัดสินใจอย่างไร หรือว่าคุณจะทำอะไรเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะนึกถึงครอบครัวเป็นหลักนะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะพบรัก หรือว่ามีผู้ใหญ่นะคะ ติดต่อทาบทามให้อะไรอย่างนี้นะคะ หรือบางท่านนะคะ อาจจะตัดสินใจนะคะ เลิกรานะคะ เดินออกจากความสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันไม่โอเคนะคะ ที่มันไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นครอบครัวหรือมี การพัฒนานะคะ บางท่านอาจจะตัดสินใจที่จะเดินหน้านะคะ ค่ะ จบคำทำนายเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ